เจ๊เพื่อน นายคิดว่าขยะพลาสติกภายในโรงเรียนเรา มันเยอะเกินไปหรือเปล่า
นั่นสิเราว่านะโรงเรียนเราอ่ะใช้ถุงพลาสติกมากเกินไป
ว้าว
ว้าวทำไมเหมือนนางฟ้าจัง
ก็แน่นอนพี่ลงมาจากสวรรค์เนี่ย
เฮ้ยผมหมายถึงพี่แพร
เอ๊ะว่าแต่ทำไมพี่ๆถึงใช้ถุงผ้ากันล่ะครับ
พวกพี่ไม่ได้พกแค่ถุงผ้านะ นี่พี่พกกล่องข้าวมาด้วยแหละ
ที่พวกพี่ได้ไปศึกษามา ที่เขาใช้ถุงผ้าเพราะว่าพี่ไปเจอในช่องไทย พี บี เอส เขาได้กล่าวว่า
ถุงพลาสติกเป็นสิ่งประดิษฐ์น้ำหนักเบาในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งพัฒนาขยายผลมาจากเซลลูลอยด์ที่สังเคราะห์ขึ้นจากความต้องการหาวัสดุทดแทนงาช้างในการผลิตลูกบิลเลียดในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถุงพลาสติกเป็นของใช้ยอดนิยมของคนทั่วโลก ในปัจจุบันมียอดการใช้ ห้าแสนล้านถึงล้านล้านใบต่อปี หรือเฉลี่ยทุกหนึ่งนาทีมีการใช้ถุงหิ้วอย่างน้อย หนึ่งล้านใบจำนวน ห้าแสนล้านใบนี้ต้องใช้พลังงานการผลิตจากน้ำมันจำนวน เก้าพัน ล้านลิตร เทียบให้ชัดคือ พลังงานที่ใช้ผลิตถุงพลาสติก แปดจุดเจ็ด ใบ สามารถเปลี่ยนไปเป็นน้ำมันให้รถวิ่งได้ไกล หนึ่ง กิโลเมตร ถุงพลาสติกเป็นของใช้ที่มีอายุการใช้งานสั้น พร้อมเป็นขยะทันทีหลังการใช้ แต่ใช้เวลาในการย่อยสลายนานถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเป็นอย่างน้อยถุงพลาสติกหูหิ้วแม้จะเป็นชนิดที่นำไปรีไซเคิลได้ แต่ปัจจุบันมีการนำกลับไปรีไซเคิลน้อยมาก เมื่อเทียบกับจำนวนที่ผลิตออกไป จากการสำรวจพบว่าทุกตารางกิโลเมตรทั่วโลกจะมีขยะพลาสติกราว สี่หมื่นหกพัน ชิ้น ถุงพลาสติก หนึ่งจุดหก ล้านใบ นำไปเรียงเป็นเส้นรอบวงโลกได้หนึ่งรอบ ทุกหนึ่งตารางไมล์จะพบถุงพลาสติก สี่หมื่นหกพัน ใบลอยในมหาสมุทรส่งผลให้แต่ละปีมีนกทะเลตาย หนึ่งล้านตัว และสัตว์ทะเลอื่นๆจำนวน หนึ่งแสน ตัว และปลาอีกนับไม่ถ้วน
เพราะเหตุนี้ไงที่พี่กับพี่กิ่งอะถึงเลือกใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก
เพราะว่าจะช่วยลดปริมาณขยะพลาสติก
และช่วยลดโลกร้อนอีกได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ
เราสามารถลดพลาสติกง่ายๆเพียง ซื้อของน้อยชิ้นไม่รับถุง พกถุงผ้าหรือกระเป๋า ใช้กล่องข้าวแทนถุงพลาสติก พกขวดน้ำมาเอง
เพียงแค่นี้โรงเรียนของเราก็ลดปริมาณขยะได้แล้วค่ะ
เย้